พับขาก่อน พับขาก่อน
แบบหนึ่ง
เอาเอา
ทำไง
พับไปเออเป็นทบๆก่อนใหญ่ๆไปเลยไม่เป็นไร พับอ่ะเออนั่นแหละใหญ่ๆไปเลย ชอบไหมอ่ะ
ใส่ได้หมดเลย
อืมผู้ชายดีเอาแมนแมน <laughs> ออกแมนแมนดี เอาไหม สวยอยู่
ก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยชอบ
ฮะ
ไม่ค่อยชอบ
เอ้าทำไมอ่ะ
ลูกเล่นมันเยอะไปหน่อย
ฮะ
ลูกเล่นมันเยอะไปหน่อย
โอ้สวยอยู่นะ วันหลังก็ซื้อแบบที่มันเรียบๆดิอันนี้เอาตัวนี้มันก็โอเคอยู่นะ ใส่กับเสื้อตัวเล็กๆแบบ เกาหลีเกาหลีอ่ะ
อืมก็เฟี้ยว
แต่ตอนนี้ก็ฮิตอยู่กระเป๋าข้างอยู่
เป็นไง
ไม่ มันไอ้นี่ได้
ป้าบอกให้พับเลยพับ
ลองก็พับไปก่อนไง
มันรูปจำได้
เออ
ก็จะไม่กอง
เออเออ นี่แน่สวย แล้ววันหลังก็ซื้อแบบธรรมดา ใส่กับใส่กับเสื้อกันหนาวสวยเลยเนี่ยตัวเนี้ย ผ้าชอบไหมอ่ะ ผ้ามันดีไหม
แต่เบา
แล้วผูกอ่ะ
เบาๆตอนนี้มันกำลังพูดถึงว่ามันกำลังฮิตพวกกระเป๋า
เออมันกำลังฮิตแบบนี้ เอวมันเนี่ย พอดีหรือพับไปเนี่ย พอดีไหมขมแมวไว้เนี่ย
มันมีไซส์เดียวมั้ง
มันเป็นยางยืด
อ๋อโอเคแหละสวย
อาใส่กลับไปเลย
อ่ะ
สวยสวยสวยอยู่
ไม่ต้องผิด เอาตรงนี้ใช่ไหม
มีสีขาวอ่ะ
สีขาวไม่เอา
อืม
จะเปลี่ยนกลับเหรอ
ไอ้
เอ้าทำไมอ่ะ
ไอ้ยางยืดน่าจะไปก่อนนะอย่างนั้นน่ะ ลากดินลากพื้น
เนี่ย
ต้องผูกแบบว่าไอ้นี่ปมมือ
เนี่ย
ไว้เดี๋ยวใส่ไปเที่ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยวแต่งตัว เท่ดีอ่ะไอ้ดีดีมันเหมาะนะ
เอาก็ไปเปลี่ยน
มา
ไปเปลี่ยนก่อน
ไปหาความ
ไว้ใส่ไปเย็นนี้ไว้ใส่ไปเย็นนี้ใส่ไปเที่ยว
ไม่ใช่ใส่ เขา
เที่ยวเขานู่น
เปลี่ยนแล้วจะบอกเขาเอาตัวนี้
เที่ยวเขา
เฮ้ยยังไม่ได้ของตัวเองเลย
หาดิ
หาเลย